ครับ สวัสดีพ่อพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับผม มาพ้อกันกับพาข้าว มาพ้อพาข้าวแล้วพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงพี่น้อง ข้าวเที่ยงกับซุปหน่อไม้ส้มครับผม นี่ซุปหน่อไม้ส้ม ตำหน่อไม้ส้ม ผักแป้นพี่น้อง นี่ใบ สูตรผักแป้น งามงามพี่น้อง เงา มาลุยกันเลยพี่น้องเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง คือบ้านเฮาเลย ซุปหน่อไม้ส้มกับผักแป้น เข้ากันจั่งใดพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลาทูครับผม ตำด้วยกันกับปลาทู น้ำประมาณ โอ้ หวานเลย ผักแป้นหวานหวานพี่น้อง หวานหอม ลำลง หอม มีย่างท้องยาวๆ เนื้อกินหวานหอมเนาะ มีแห้งพี่น้อง งามงามเลย นี่บ่ขาดเลย บ่เข้ากัน กับโหระพาบ่เข้ากัน ใบยาวๆ หอมดีครับ โอ้ มันนี่เว้ย อิ่มเลยพี่น้องครับ โอ้ แซ่บคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็เลย มื้อเที่ยง ข้าวเที่ยงครับผม ซุปหน่อไม้ใส่ปลาทูกับผักแป้น แซ่บๆ คือเก่าครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับผม คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ มากินข้าวนำกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ มากินนำกันใหม่พี่น้อง